สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยมัดรวม3นอยนะครับก็จะมีนอยรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือน5 2567นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับน้องแอดขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่นะครับยังคิดถึงกันเนาะเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับให้กำลังใจน้องแอดนะครับน้องแอดขอขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ผมขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามแนวทางขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกๆแนวทางเลยนะครับผม ก็แนวทางของเรานะครับพี่ๆหลากหลายแนวทางนะครับเนาะน้องแอดก็ย้ำตลอดว่า แนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณเนาะแล้วก็มีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับก็ไม่อยากให้พี่ๆสมาชิกนะครับงมงายนะครับก็อยากให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับถ้าชื่นชอบแนวทางตัวเลขใจตรงกันนะครับแล้วค่อยตามนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกเช่นกันนะครับในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ของเราก็ถือว่ามานะครับพี่ๆถือว่ามาเนาะเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง5กับ3นะครับ5เนี้ยตัดทิ้งเลยนะครับสายวิ่งเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผมผลที่ออก03723นะครับพี่ๆของเราใครรูดที่3นะครับ ใครรูดที่3นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่37กับ23เนาะนี่เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางก็แตก3ตัวนะครับ037นะครับผม ส่วนฮานอยปกตินะครับ03192นะครับพี่ๆของเราใครรูดที่3นะครับเข้าไปที่31เนาะตัวเจาะเราไม่มีนะครับน่าเสียดายไม่มี1นะครับ ส่วนท่านใดที่จับวินเลขตารางก็เข้าไปที่92นะครับขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับผม ขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับ รอบ VIP นะครับ79994นะครับในรอบนี้ของเราหลุดไปเนาะไม่มานะครับเนาะก็สรุปแล้วมาเด้งๆในรอบพิเศษนะครับส่วนรอบปกตินั้นมาแค่สายรูดนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ วันนี้เลขตารางของเรา ผมให้ไปที่เลข6นะครับ เลข0เลข4เลข1เลข3แล้วก็เลข9นะครับพี่ๆส่วนสายวิ่งวันนี้ให้ไปที่เลข4นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6นะครับ40 41 43 49 60 61 63 69นะครับ3ตัวนะครับผม3ตัวให้ไปที่640นะครับผม แล้วก็463นะครับ 40นะครับ 63 69นะครับแล้วก็ 41นะครับพี่ๆเลขเด่นตารางก็จะเป็นที่เลข4กับเลข6นะครับเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆแนวทางก็แล้วกันนะครับใครชอบแยกนอยนะครับก็ในคลิปแรกที่ผมลงให้เนาะส่วนใครชอบที่จับวินเลขตารางในตัวเด่นก็ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ